อืม
นะครับ แล้วก็คุณศักดิ์เนี่ย นะครับเป็นคนที่ถูกคุณเรืองไกรนี่แหละครับ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยมันต้องมอบโล่
สอยทั้งนายกได้สอยทั้งสวได้
สอยนายกคุณอะไร
นายกสมัครอ่ะ
คุณสมัครใช่ไหมอ๋อเอ้ยคุณทักษิณดิ
เออ ไม่
คุณเรืองไกร
สมัครคุณสมัคร
สมัครสมัครสมัครเออสมัคร
คุณสมัครด้วยอ๋อครับครับครับโอ้โหนี่สอยมาหลายคนแล้วเนี่ยคุณเรืองไกรเนี่ย
ทักษิณไม่เกี่ยว ครับมือ
โอ้ยแกใช้ไม้อะไร
แต่ตัว คุณเรืองไกรนี่ก็เป็นสวสรรหาเหมือนกันนะ
ก็หมดวาระไปไม่ได้กลับใหม่ใช่ใช่
รอบแรก รอบสองสมัครสิแต่
ไม่ได้
สมัคร
ไม่ได้รับ
เออ
ครับเพราะ
การสรรหาเข้ามา
ว่างานไม่ว่างฮะมัวแต่สอยอยู่
ครับเอาละนี่ก็เป็นข่าวฮอตข่าว
แม่
ครับมี
ร้อนๆก็ตามกันดูอยู่ว่าศาลจะพิจารณากันอย่างไรเพราะฉะนั้นคุณศักดิ์นี่ไม่ถูกตัดสิทธิทางการเมือง5 ปีนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นรอบหน้ามีสิทธิ์อีก
ครับ
อืม
เอ๊ะแต่ถูกสั่งให้พ้นนี่มันต้องไปดูข้อกฎหมายนะต้องไปดูข้อกฎหมายต่อนะครับก็ถือว่าหลุดจากเก้าอี้นะครับ
ใช่ ใช่ ครับ
มีสายจากท่านผู้ฟังเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รถติดตรงสี่แยกสามแยกท่ายางไปจนถึงท่ากระเทียมแน่นตึก
อ้าว
โอ้
เหรอฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เผื่อใครจะมาเพชรบุรีก็หลบหลีกไปเข้าเส้นนอกกันนะครับ
ครับครับมันเกิดอะไร
โอ้หยุด
จาก
ขึ้นพอทราบไหมฮะพอทราบไหมฮะ
นั่งฟังรายการมองแต่ข้างหน้าครับไม่ได้ดูข้างหลัง พอผ่านมาเห็นนึกได้อุ้ยทำไมมันติดกันตึกนี้ไม่รู้อะไรหรือเปล่านะฮะ
ครับมี
มีเหตุอะไร
เลย
อืม
หรือเปล่า
ไม่ได้เห็นว่ามีอะไรแล้วก็แต่ว่าติดแน่นตึกเลยนะฮะคือหมายความตั้งแต่สามแยกเลย
ครับครับ ขาลงใต้นะขาลงใต้นะ
คนไปได้ไม่ได้ ขาขึ้นมาเพชรบุรีนะฮะ
อืม
อ๋อขาขึ้นเพชรบุรีเหรอ
ขาขึ้นเหรอ
ครับ
แล้ว
ก็คือว่ารถ
ตอนนี้คุณอยู่ตรงจุดไหนคุณอยู่ตรงจุดไหน
ก็เลยสามแยกทะยางมาจะไป
อ๋อเลยมา
อ๋อเลย
ทางชะอำ
แล้ว
ไปแล้วนะอืม
เนี่ยนะฮะ ครับแต่ว่าตั้งแต่ทางเทมาเห็นหันไปเห็นอุ้ยมันติดกันแน่นอย่างนี้แล้วก็เห็นติดยาวมาจนถึงสามแยกทะยางทีนี้
อืม
เดี๋ยว
ใครจะมาเพชรบุรีนี่ก็หลบ
ผมจับเส้นทางให้ถูกก่อน
นะ
ขณะนี้ที่ติดเนี่ยคือเส้นเข้ากทมใช่ไหม
ขาขึ้น เข้ากทมครับ
ขาเข้ากทมมันเริ่มติดตั้งแต่
ตอนนี้สามแยกทะยางนั่นแหละก็คือสามแยกทะยางขึ้นมาจนถึงท่ากระเทียม
น่าจะเป็นแถบท่ากระเทียมใช่ไหม ขึ้นถึงมาท่ากระเทียมก็แสดงว่าจุดที่มันติดขัดเนี่ยแถวป่ายาง
ก็ก่อนถึงป่ายางหน่อย
อืม
ก่อนถึงป่ายางหน่อย
แต่ทีนี้มันติดแบบนิ่งเลยนะ
ฮะฮะฮะ
อืม
บอกก่อนพวกใครเผื่อใครจะมาเพชรบุรีใครจะเข้าเมืองก็ให้หลบ
ครับ
อ๋อหมายความว่าใครจะขาเข้ากทมเนี่ยนะเลี่ยงไปใช้
หลีกไปหลบหนี
ใช้ทางอื่น
นู่นเลย ไปใช้ทาง
ไปทางอื่น
คลองชลประทานเลยนะ
ไม่ใช่สายกั้นน้ำเค็มหมายเลข 2นู่นรีบวิ่งเลียบ
ใช่ใช่
อืม
ชายทะเลมาโผล่เมืองนี่
ไม่มันได้อีกทางนะอาจารย์
ส่วนหนึ่งนะฮะแล้ว
ไปทางไหน
มันบ้านลาดไง
ก็ใครมาเส้นนี้แล้วก็รีบเลี้ยวเข้าทะยางไปโผล่ไอ้ตรงข้าม ไปตรงอะไรนะที่เขามีตลาดข้ามภพอะไรนะจะมา
เออนะไปทะลุ
ท่าน้ำข้ามภพก็มาเส้นบ้าน
เพชรบุรีไปโผล่
บ้านลาดได้
ลาดได้มาเส้นบ้านลาดได้
ไปโผล่บ้านลาด
ครับครับครับ
เออ
บอกชาวเพชรบุรีกรุงเทพก็สงติดกันไปละไม่รู้
โอ้
ครับ
ครับ
เรื่องกันหรอก
ครับครับครับ
ครับครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหม
เอาละครับใครทราบว่ามีเหตุอะไรแล้วทำให้รถติดมากมายขนาดนี้โทรมา
อ่า เสียง
032419434 ครับ
เสียงคุณไหม
อีกเที่ยวเที่ยว
คือ ผมจำไม่ได้ฮะ
<laughs> พอ
อ๋อท่านพออนุสรณ์นะ
พออนุสรณ์เออ
จะเอ็ดอยู่ใครไม่รู้บอกไม่บอกชื่อ <laughs> ในหูฟังผมเสียงมันแตกๆอยู่เลยจำเสียงไม่ได้ต้องขออภัย
อ๋อนะฮะ แต่นี่ ใครที่รู้เหตุช่วยโทรมาแจ้งหน่อย
ช่วยโทรมาหน่อย 032419434 ตอนนี้การจราจรติดขัดขาเข้ากทมช่วงเลยท่ายางมาเนี่ยจนถึงท่ากระเทียมเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าติดเพราะอะไร
อืม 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 อ่า หรือคุณกบตอน191ถามให้หน่อยเกิดอะไรขึ้นแล้วโทรบอก
อ่า อ่า
นะ
ฮะ
บอก
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้แจ้งให้ก็เอาละใกล้เข้าพรรษาอาจารย์เตือนเรื่องนี้หน่อยดีไหม
ครับ ฮะ
อะไร
ใครที่จะขายเหล้าขายเบียร์เนี่ยขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
ครับ
ฮะ
ครับ
ทีนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่
ครับ
เขามีคำสั่งแล้วนะครับกำชับทุกพื้นที่
ว่า
ครับ
เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบร้านค้าร้านอาหาร
ครับ
ร้านขายของชำ
ครับมีเสร็จ
ไม่คือให้คุณน่ะโทรถาม191ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเช็คให้หน่อย
อ๋อมีสายเข้า
ครับมีคนโทร
อ๋อครับครับโอเคฮะครับ
มาใช่ไหมครับมีสายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ จะโทรบอกเหตุนะครับ ว่าเกิดเหตุอะไรรถถึงติดนะครับ
อ๋อเป็นอะไรฮะ
ครับครับ
เป็นเหตุรถชนนะครับน่าเป็นรถใช่ครับ
อ๋ออุบัติเหตุ
อืม
เป็นอุบัติเหตุรถชนครับ แต่ช่วงนี้เป็นเจ้าที่กำลังล้างถนนอยู่ครับคาดว่าถนนจะลื่นนะครับ
จุดที่เกิดอุบัติเหตุบริเวณไหนฮะ
อ๋อ
จะเป็นช่วง ขาขึ้นเลยสี่แยกท่ายางไปหน่อยครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมไม่ใช่คนแถวนี้ครับ
อ๋อเลยสามแยกท่ายางมาแถวท่ากระเทียมนะมี
อืม
ใช่ครับ
อุบัติเหตุอยู่นะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง
ใช่ครับ ครับ
ล้างถนน
ดำเนินการอยู่
อืม
ครับในช่วงยูเทิร์นพอดีครับน่าจะชนตรงนั้นเพราะมันน่าเป็นพวกน้ำมันเลยครับ
ตรงยูเทิร์น อ๋ออาจจะมีน้ำมันหก
อ๋อเป็นไปได้
อ๋อครับครับขอบพระคุณ
ครับผม เพราะฉีดล้างอัดกันไม่ให้ถนนลื่นนะครับ
ครับ
แต่คือมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดแล้วใช่ไหมฮะเรียบร้อย
มีแล้วฮะมีแล้วฮะ
มีครับเต็มเลยครับ
ครับครับครับ
มีแล้วครับ
ครับ
แล้วครับก็คงอีกสักครู่นะครับคงจะเปิดการจราจรได้ขอบพระคุณมากครับ
อ่า ครับขอบคุณมาก
ครับครับ
สวัสดีครับก็เป็นเครื่องมือช่วยกระจายข่าวสื่อสารกันไปนะฮะ
อ่า ช่วยบอกหน่อยนะฮะ
คือมันเกิดอุบัติเหตุแถวแถวหน้าวัดท่ากระเทียม
ต้องยูเทิร์น
ตรงยูเทิร์น
ประมาณครับ
นะครับแล้วมันมีคราบน้ำมันมีเศษน้ำมันหก
อืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้มีการจราจร
อ่า
มันจะเกิดอุบัติเหตุเพราะรถที่วิ่งผ่านก็จะมีน้ำมันติดไปด้วย
ครับ ใช่
นะครับเดี๋ยวมันก็จะไปเกิดการลื่นกันต่างๆเอามีสายเข้ามาอีกสายใช่ไหม
อืม นะฮะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเมื่อกี้
สวัสดีครับ
มีอุบัติเหตุอยู่ตรงยูเทิร์นท่ากระเทียมนะครับ
ครับครับ
อ๋อครับ
ขาเข้ากทม
เป็นขาเข้ากรุงเทพนะฮะขาเข้าเพชร
ครับ
อืม
เนี่ยนะครับ
ผมครับผม
เป็นไงฮะรถอะไรกับรถอะไรครับ
จำ ตอนนี้ผมก็พวกโทรมาบอกอีกทีครับ
อ๋อรับช่วงกันมารับช่วงกันมา
อืม
ครับผมครับผม
ครับ
<laughs>
ทีนี้บอกให้รู้ว่ามีประมาณ3 คันอุบัติเหตุ
โอ้โห
รถชนกัน
ต่อเนื่องกัน3คัน
ครับครับ
ครับครับ
ประมาณตรงยูเทิร์นท่ากระเทียมนะครับ
อยู่แถวท่ากระเทียม
อืม
ครับผม
แม่ครับขอบพระคุณมากครับ
พอดีเลยขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดาเป๊ะ
นะ
เพราะเลยท่ายางมาแล้วก่อนถึงป่ายางก็แถวท่ากระเทียมแหละ
<laughs> อ๋อ
นะครับตรงโค้งยูเทิร์น3คัน
นี่ไม่เสียแรงที่เป็นคนท่ายางนะเนี่ย
นะครับวิ่งผ่านตลอดฮะ <laughs> เอาละครับก็ต้องระมัดระวังนะครับใครจะเดินทางเข้าเพชรบุรีหรือเข้ากทมนะฮะช่วงนั้นมีอุบัติเหตุซึ่งเจ้าที่กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่
<laughs> ครับ เออ เตือนไว้เตือนไว้ครับ อืมอ่ะต่ออีกนิดนึงนะฮะเรื่องของการงดเหล้า
นะครับ ทำไม
เพราะว่ามันมีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งมันมีผลควบคุมโดยเฉพาะยิ่งวันพระสำคัญหรือวันพระใหญ่เนี่ย
ครับ
เขาห้ามจำหน่ายโดยสิ้นเชิงนะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ครับ
เขาก็กำชับให้ทุกพื้นที่
ไม่เขาห้ามอะไร
เขาห้ามจำหน่าย
วันไหน
ในวันพระใหญ่ก็คือ2วันวันเข้าพรรษา
ผมจะรู้ไหมวันพระใหญ่เนี่ยผมก็ไม่รู้บางที
เดี๋ยวที่กำลังจะบอกอาจารย์เข้าพรรษาก็อาสาฬหบูชา
อ๋อไม่ถ้าพระใหญ่นี่มันมีหลายพระนะ
อาสาฬหบูชาก่อน ใช่ใช่
ครับที่จริงวัน
ต้องบอกไปเลยวันเข้าพรรษาหรือวันอะไรก็ว่าไปเลย
ฮะ ครับ
คือวันพระใหญ่เนี่ยกำหนดโดยมาตรฐานแล้วเนี่ย
อืม อ่า
ถ้าชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าวันพระ15 ค่ำ
อ่า
นั่นคือพระใหญ่
พระใหญ่
ซึ่ง
วันพระใหญ่โอ
ฮะ
ฮะ
ซึ่ง้คนแถวแถวบางตะบูนบ้านแหลมบางคกเนี่ยเขาจะหยุดงานนะ
ฮะ
ครับอ๋อ
เขาหยุดงาน
อันนี้ดีรักษา
ก็ว่าไป
เขาจะหยุด
ประเพณี
นี่คือถ้าบอกว่าวันพระใหญ่เขาจะรู้บอก15 ค่ำ
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าของกฎหมายเล่าเขาบอกอะไร
อันนี้กฎหมาย วันพระสำคัญก็คือวันเข้าพรรษาและ
นั่น
วันอาสาฬหบูชา
ดันมีวันพระสำคัญโผล่เข้ามาอีก
ครับคือใหญ่กว่า
โหอาจารย์ อย่า <laughs> เอา
วันพระใหญ่กว่า
สรุปเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมอ่านก่อน
สรุปว่ามันวันอะไรนะวันเข้าพรรษา
วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาตรงกับวันที่2และ3สิงหาคมนี่เขาเขียนมาอย่างนี้
สื่อง่ายๆสื่อง่ายๆวันเข้าพรรษากับวันอาสาฬหบูชาห้ามจำหน่าย
อืม นะ ครับ
จริงๆมี 4 วันนะ
นี่ 4วันใช่ไหม
ครับมีวันมาฆบูชา
วิสาขะด้วย
มาฆบูชา
วิสาขบูชาอาสาฬหบูชา
อ๋อ4วัน อ่ะ
ใช่
แล้วก็
เราสื่ออย่างนี้จะเข้าใจกว่า
มี4วัน
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการพบว่ามีการแอบจำหน่ายสุรา
ครับ
โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้ พบปุ๊บจะมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือน
ครับ
ปรับไม่เกิน 10,000 บาท
ครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นร้านค้าเนี่ย
จะโดนทั้งจำทั้งปรับเลยนะเพราะนั้นถ้าโดนไปแล้วนี่คุณจะจำไปนานนะ
ใช่ อ่ะเตือนไว้ก่อน
ครับ
นะฮะ
นะครับเพราะนั้นก็ย้ำนะครับเพราะนั้นเป็นไง
จำไว้หน่อย นะฮะ อืม
โอ้งงเหมือนกันนะ
จริงๆก็เป็นเรื่องดีไงฮะคือในวันสำคัญสำคัญเนี่ยไอ้กิจกรรมบางกิจกรรมที่มันไม่เหมาะสมเนี่ย
ครับ
ครับ
มันควรจะยุติบ้าง มีสำนึกบ้างพูดง่ายๆนะฮะเพราะว่า
บางคนก็บอกแล้วผมดื่มแล้วมันไปยุ่งอะไร
ปีหนึ่งมีแค่ ก็ไม่ให้ดื่ม
เอา
ไม่ใช่นี่ตั้งคำถามแทน
ได้ครับ คือดื่มได้แต่ว่าห้ามจำหน่าย
ดื่มได้เขาห้ามจำหน่าย นี่ไง
คือจำหน่ายแล้วมันจะเพิ่มการดื่มให้มากขึ้น
อ๋อ
ก็ดื่มได้ไม่ได้ว่าใครบางคนนี่
ครับ
งดวันเดียวก็แย่แล้วครับ แต่ว่าคุณก็เตรียมไว้
คนงดเข้าพรรษานี่งดเลยนะ
เขาหยุดปีหนึ่ง 4 วันเอง
บางคนที่เข้าพรรษางดนะกี่เดือนเข้าพรรษากี่เดือน
ครับ
สาม
3 เดือนหยุดได้ครับ
เออ
หยุดได้
เออ
แต่พอ ออกพรรษาเสร็จไปไง
นี่
ฟาดหนักไปฟาเดิมอีก
ปรากฏว่า
แทนที่จะหยุดต่อ
เราไม่ได้ผิดเรื่องของกรณีซื้อขายในวันอาสาฬหะเข้าพรรษาแต่เราไปผิดกรณีเมาแล้วขับแทน
ครับ
อืม
ว่ากันไป
คือเรื่องดื่มสุราเนี่ยเวลาดื่มไปมากๆเนี่ยมันจะเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง
ครับ
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยใครจะไปหักดิบนะครับ
เพราะ
อันตราย
ก็ว่ามันจะตายตอนหักดิบนั่นแหละคือจะเลิกแล้วคิดจะเลิกอย่าคิดเลิกฮะ
มันช็อกร่างกายมันปรับไม่ทัน
เออ
ก็ดื่มให้น้อยลง
ครับ
อืม
นะวันหนึ่งหนึ่งขวดอะไรก็เหลือครึ่งขวด
ครับ
เศษ1/4ขวด
ครับ
ครึ่งแก้วอะไรก็
ค่อยๆค่อยๆถอนเนี่ย
ค่อยๆปรับค่อยๆปรับ
คุยเรื่องเหล้าแล้วเดี๋ยวเริ่มเมาแล้ว กลับมาข่าวของเราต่อ
<laughs> ครับครับ
เอาเดี๋ยวไปดูดิหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นวันนี้เขาจะลงมาเลยแหละครับ
อืม
ผู้สมัครเนี่ยสี่แห่งที่ลงเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็คงจะมีโฉมหน้านี่เพราะเขาพลาดไปแล้ว
อืม
สกู๊ปหน้า7โฉมหน้าผู้สมัครผู้บริหารท้องถิ่น
ครับ อืม
4แห่งในจังหวัดเพชรบุรีพร้อมรายชื่อผู้สมัครครบทุกเขตนะครับเอาก็ไปเลือกดูกันเพราะผมก็รู้จักไม่ทุกคนอ่ะ
ครับ อืม
ครับ
นะฮะก็ดูเอาโอ้ใครน่าสมัครนายกบ้างเอาใครสมัครสมาชิกบ้างใครสมัครเทศบาลบ้างก็ไปดูกันข่าวอื่นๆไปดูกันต่อครับหมอปลา
อ่า เออใช่ลองดู ครับ มีอะไร
อืม
มือปราบสัมภเวสี
อันนี้เป็นข่าวดัง
แม่นน่าทึ่ง
อืม
เพราะอยู่ๆมีคนหาย
อ่า
พอมีคนหายนี่ญาติเขาก็ไปตามหา
แล้ว ครับ
อืม
หาไม่เจอ
ทำไงดี
ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแต่เขาไปเจอรถไง
อ่า
ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปจอดอยู่นี่ฮะจอดอยู่หน้าไอ้อะไรร้านสะดวกซื้อตรงเพชรรัตน์เนี่ย
ครับ
อ๋อครับครับ
เอ๊ะไอ้นี่จะต้องถูกลวงไปไม่ดีหรือเปล่าก็ไปพึ่งไสยศาสตร์
อืม อืม
ก็ไปหามาจนทั่วสุดท้ายไปเจอนี่ครับคุณอะไรครับคุณจีรพันธ์เพชรขาว
ครับ
เขาเรียกชื่อว่าหมอปลาแกชื่อเล่นชื่อปลาไง
อืม
แกไม่ใช่เป็นนายแพทย์นะ แกไม่ใช่เป็นนายแพทย์
<laughs> เขาให้
ถ้าเราได้ติดตามข่าวนี่ก็คือแกมีเขาเรียกอะไรเป็นเส้นหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่เรียนวิศวะนะ
สมญานาม ใช่ สัมผัสที่หก
มันเป็นสัมผัสที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เออ สัมผัสที่หก
แต่เกี่ยวกับเรื่องของพวกสัมภเวสีนะไม่ใช่หมอดูนะ
ครับ
เขาก็เลยไปถามหมอปลาไม่รู้จะเอาหลักฐานเอาเลขอะไรไปให้ก็ไม่รู้หมอปลาบอกว่ามันตายแล้วก็ออกไปวันแรกแล้วล่ะ
<laughs> อืม
ญาติก็ตกใจสิ
อืม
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 เอ้าเราตายที่ไหนยังไง แกแน่ไปกว่านั้นอีก
เพราะ
ก็ไปดูอยู่นะอยู่ห่างบ้านไม่เกินกิโลนึง
โอ้
ก็ไปตีวงมาจากบ้านในรัศมี1 กิโลเมตรไปดู
อืม
เจอครับ
อืม
เสียชีวิตจริงๆ ถูกลวงไปฆ่า
อืม
นะครับแล้วก็ ทรัพย์สินที่ติดตัวหายไปเขาว่ามีสร้อย3 บาทสร้อยทองนะ
อืมเหรอฮะ
สร้อยทองหายไปด้วย
มีทองคำหนัก3 บาท
ครับ
แล้วนี่ตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังจะได้ตัวแล้วครับคนร้ายรายนี้ครับ
อืม ครับ
เพราะว่าคนตายนี่ที่หายตัวไปนี่ก็ปรากฏว่าเป็นไง
สภาพ
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าออกไปกับใครอะไรยังไงนะครับก็ถูกฆ่าชิงทรัพย์นะครับเพราะนั้นโอ้โหอันนี้ก็เป็นข่าวคราวนี้หมอปลากำลังดังเลยนะ
อืม อืม ครับ
กำลังดัง
คิวแน่นคิวแน่น
จริงๆ
เพราะว่าใครไปติดต่อนี่ต่อคิวนาน
ก็เป็น
โอ้
หมอปลาไม่เคยได้พักเท่าไหร่
ก็หมอปลาไงผมดูที่รายการอะไรเขามาออกอ่ะโอ้โถเอ้ยไปนั่งไหว้ปลวกอยู่ได้
ของ เออ เออ นี่ของช่องนี่ไง
ผมจำไม่ได้ไม่รู้
ตากับเอกเนี่ยถ่าย
ก็ไม่เป็นไรไอ้นั่นคน ช่องไหนไม่รู้แต่ว่าคือฟังแกก็เข้าท่านะ
คนถ่าย คนถ่าย
ครับ
มนุษย์ไปนั่งไหว้ปลวกไหว้จอมปลวกแกก็มีหลักคิดฟังแกแล้วก็เอา
อืม ครับ
ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่ามาเจอข่าวนี้เข้าไป
ศิษย์เก่า ศิษย์เก่าวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีฮะ
อ๋อลูกศิษย์ฉันนะ
ช่างเชื่อม
เอาช่างเชื่อมใช่ไหม
โอ้ก็เลยได้เชื่อมไง
นี่ไง เรียนสายวิศวะไง
ครับเลยไปต่อ
เออ เป็นวิทยาศาสตร์
แล้วจบแล้วไม่ทำงานนะเพราะว่าพอทำงานแล้วปวดหัว
ครับ
ทำงานไม่ได้
เลยกลายมาต้องมาเนี่ยแล้วก็เขามีประสาทสัมผัสหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะวันนั้นเคยฟังทิ้งนะก็ใครสนใจก็ไปหาอ่านเอานะ
ใช่ อืม
ครับ
Six Sense Six Sense นะฮะ
ก็คงจะจับได้ไวๆนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของข่าวอื่นๆเป็นไงข่าวอื่นๆ
มีเรื่องของหนังสือพิมพ์มวลชนบอกมานิดนึงอ่ะ
เอาดีก่อนเดี๋ยวยังไม่จบนะครับ
มือเท้าปากอ่ะ
จับไม้นี่จับไม้น่าสนใจ
เอาเหรอ
จับไม้
อืม
ป่าแก่งกระจานนี่ฮะ
อืม
เรามาคุยในรายการแล้ว
ใช่
ไปจับเขาตัดไม้หวงห้าม
ครับ
อืม
มีผู้ใหญ่บ้านเข้าไปเกี่ยว
<laughs> ถอดถอนได้แล้ว
อืม
สองหมู่เลย
อืม
ให้สินบนเจ้าพนักงานไม่ให้จับ
อ๋อ
อืม
ผมก็ไปตามเรื่องนะครับไปตามเรื่องก็ปรากฏว่าทางอุทยานนี่โดย ทางก็คือตามอำนาจหน้าที่นะเขาก็ทำเรื่องเสนอมาทางฝ่ายปกครองแล้วครับ
ครับ
หมู่10กับหมู่9ฮะป่าเด้งฮะ
อืม
นะครับ จับเยอะฮะ
อืม
รายแรกหมู่9นี่คนที่มารับว่าเป็นเจ้าของไม้นี่ก็คือน้องสะใภ้ของผู้ใหญ่บ้านนะ
อืม
ไอเราไปแล้วก็ไปเจอผู้ใหญ่บ้านถามเอาแล้วผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นเหรอ ผู้ใหญ่บ้านก็เห็นเอาแล้วไม่รู้เหรอเขาใช้ไม้นี่คือตอนเขาปลูกเขาก็มาบอกอะ
น่ะ ครับ
แล้วผู้ใหญ่ไม่เห็นแล้วก็ใช้ไม้นี่ทำอยู่ที่ไม้หัวไม้อะไรรู้ไหม
ไม้จันหอม
ไม้จันหอมครับ
โอ้
มันแปลมันตัดจากเขาฮะมันตัดจากเขา
แพง แพงมาก
แล้วมาทำเป็นเสา
อืม
แล้วก็มาทำเป็นเครื่องเรือนต่างๆมีโครงหลังคามีต่างๆ
อืม
แล้วมันจะปลูกบ้านด้วยไม้จันหอมครับ
โอ้โห มันจะหอมไหมทั้งบ้านไหมเนี่ย
โอ้โหเหลือเชื่อไหม
อืม
ครับ
แล้วถามว่าผู้ใหญ่ไม่รู้นี่ไม้หวงห้าม ก็รู้คนแถวนี้ก็ใช้ไม้นี่ทั้งนั้น
อืม
อืม
นี่ผู้ใหญ่บ้านพูดอย่างนี้ครับ
อืม
แล้วผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าพนักงานป่าไม้ครับ
ฮะ
แล้ววันนี้นี่ที่ลาออกแล้วไปเป็นผู้ใหญ่บ้านกันนี่เพราะมันมีค่าตอบแทนสูง
อืม
เป็นเจ้าพนักงานรัฐ แต่ไม่ทำงานนะแต่ไม่ทำงานแล้วนี่จังเท่ากับ
ใช่ ถือละเว้นเลยนะเนี่ย
157ฮะ
นะฮะถือว่าละเว้น
นี่เจ้าหน้าที่เขาเอาเรื่องแล้วครับ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านสองหมู่เนี่ยครับที่มาเสนอให้สินบนนะครับ
ครับ อืม
วันนั้นก็ต้องดูนะครับเพราะนายอำเภอที่ท่านกำกับดูแล
ครับ
ครับ
แต่เขามีหนังสือมาถึงผู้ว่าแล้วครับ
<laughs>
ว่าเขาไปดำเนินการเนี่ยตามอำนาจหน้าที่และไปเจอเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วมากระทำลักษณะแบบนี้วันนี้เพชรภูมิลงแล้ว
ครับ
นะครับก็ไปดูครับมีเครื่องเลื่อยมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
อืม
นะครับ
แต่ว่าเป็นมงคลนะสร้างบ้านปกติเขาใช้ทำโกดเนี่ย
ประเด็นนี่นะ
ไม้หอม
อันนี้เขาบอกเป็นไม้สูงเป็นไม้มงคล
ใช่ อืม
เป็นไม้เนี่ยที่ไปทำพระโกศ
ใช่
สมเด็จพระพี่นาง
เออ
ผมก็ไปนะเขาก็มานั่งบอกเนี่ยเราไม่มีตังค์โอ้โหมึงลากไฟมานี่มึงใช้เครื่องปั่นไฟนะ
ครับ อืม จาน
<laughs> มีเลื่อยแปรรูปไม้นะ
อันเนี้ย
ไม่มีตังค์
คนโบราณเขาบอกว่า
บอกนี่
เออ
คุณรู้เปล่า
เออฮะ
สมเด็จพระพี่นางเนี่ยไม้ที่ทำพระโกศเนี่ยใช้ไม้จันหอมในที่กุยที่ประจวบนี่นะ
ครับ ต้องขออนุญาตนะฮะ
ขายกุยบุรี
เป็นไม้ยืนต้นตายนะ
ครับ
ใช่
นี่คุณไปตัดต้นเป็นนะ
เออ
แล้วผู้ใหญ่บ้านมันยังมาตอบต่อหน้าเราเนี่ยผมยังมีวิดีโอเทปนะ
ครับ
อืม
ที่นี่เขาก็ใช้ไม้แบบนี้ทั้งนั้นแหละแล้วผู้ใหญ่ไม่รู้เลยก็รู้เขาก็มาบอกอ้าวเวรกรรมแล้วมีผู้ใหญ่ไว้ทำพระแสงอะไรเนี่ย
อ้าว
คือจริงๆผู้ใหญ่ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการ
เออ
เขาเป็นเจ้าพนักเขาคือเขาไม่ได้อนุญาตไงเขาบอกเขาก็รู้ไงเขาก็เห็นไง
อนุญาต อ่า ก็รู้รู้ถ้ายิ่งรู้ยิ่งลำบากใหญ่เลยนะ
เป็นน้องสะใภ้ด้วย
โอ้
นามสกุลเดียวกับผู้ใหญ่บ้านด้วย
ครับ
อืม
ไปอีกที่อีกหมู่ไอ้นี่มาเสนอสินบนให้เลย
ครับ
อืม
โอ้โหเจ้าหน้าที่ถ้ารับไปก็สบายไปแล้วสิแต่เจ้าหน้าที่เขาสำนึกในหน้าที่เขาไม่รับอะ
โบราณ
อืม
อืม
แล้วเขาดำเนินคดีด้วย
ครับ
อันนี้ต้องชื่นชม แล้วก็ดีใจต่อไปด้วยนะครับ
ว่า
เพราะมันเกี่ยวกับกรมป่าไม้กรมอุทยานนะ
ฮะ
เพราะมันมีข่าวลือว่าอธิบดีกรมอุทยานจะถูกย้ายครับ
ครับ
โอ้เหรอ
โอ้โหเมื่อวานนี้กระแสข่าวทั้งใน
<laughs>
Facebook ทั้งใน
เออ
ทางสื่อทางอะไรขึ้นตุ้มไปหมดเลย
เออ
กองเชียร์เยอะ
อืมไม่กล้าย้าย
กองเชียร์ วันนี้สื่อมวลชนไปเฝ้าหน้าห้องอธิบดีตั้งแต่เช้าเลย นะครับก็สรุปว่าไม่ย้ายนะครับ
<laughs> อืม
ไม่ย้ายนะครับเพราะว่ามันมีตอนครม.สัญจรไง
อีก ครับ
ครับ
แล้วก็มีม็อบไปยื่นหนังสือถึงนายกนายกก็
อืม
สั่งการให้ไปสอบไปอะไรต่างๆนะแล้วมันมีข่าวถึงขั้นว่าให้ย้ายไปก่อน
อ่า
แต่สุดท้ายนี่ก็บอกมาแล้วทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรก็ระบุแล้วไม่ได้สั่งย้าย
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าเมื่อเขามาร้องก็ต้องตั้งกรรมการสอบนะครับวันนี้
ครับก็สอบไปตามข้อเท็จจริง
คุณดำรงพิเดชก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับเพราะนั้นยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ครับ